ส่วนใครที่เป็นแฟนซีรีส์เกาหลีนะครับก็เตรียมพบกับเรื่องใหม่นะครับชื่อว่ามรดกรักฉบับพันล้านวอนนะครับซึ่งการันตีนะครับเรตติ้งสูงสุดในประเทศเกาหลีถึง
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ติดต่อกันครับ
เอาใจคอละครเกาหลีกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดช่อง สาม ก็เตรียมส่งซีรีส์เกาหลีแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่ มรดกรักฉบับพันล้านวอนลงจอเอาใจแฟนๆ โดยเรื่องนี้ได้นักแสดงเจ้าบทบาทฮันฮโยจู นางเอกจากเรื่องทงอีที่ครองใจคนดูไปทั่วประเทศก่อนหน้านี้ มาประกบกับหนุ่มหล่อสุดฮอต Lee Seung กิ บอกเล่าเรื่องราวชะตากรรมของสาวน้อยผู้เพียบพร้อม ที่ถูกโกงมรดกจนพบกับเรื่องราววุ่นๆมากมายซีรีส์มรดกรักฉบับพันล้านวอนได้เรตติ้งสูงสุดติดกันถึง ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ เมื่อครั้งที่ฉายในประเทศเกาหลี รวมถึงได้รับรางวัลอีกทั้งสิ้น สิบสี่ รางวัล จากทั้งในประเทศเกาหลีและอีกจากหลากหลายประเทศในทวีปเอเชีย โดยรางวัลล่าสุดก็คือรางวัล Overseas ที วี Series Special Award จากงานเซี่ยงไฮ้ Television Festival Magnolia Award สองพันสิบเอ็ด มาครองได้สำเร็จ ติดตามมรดกรักฉบับพันล้านวอนได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ครับ ธนภูมิเท้านอกรายงาน
เอาให้ดีนะ